มันก็จะเอาตัวนี้มาซอยแล้วก็มีพวกเครื่องเคียงพวกพริกกะปิต่างๆนี่เขาใส่หลายๆอย่าง
อื ม
แล้วก็มีผักชี
ข้าวยำภู
เขาเรียกเป็นข้าวยำภูเก็ตอะ
เก็ต
อร่อย แต่อันนี้เป็นข้าวยำแบบสงขลาที่ยำราดคนละยำกัน
แบบทั่วไป เอาไหม
นี่แบบของภูเก็ต
เอาไหม มาเอาอีกอันนี้อีกอันนึงป้าก็จะจบแล้วเนี่ยไปกินอะไรต่อไม่ได้แล้วน่ะ
เดี๋ยวจะเต็มใช่ไหมคะ แต่น่ากินทุกร้านเลยค่ะ
เอาตาไม่มีที่ไหนเลยมี แต่เอาใส่เลยลูก ใส่นี่เลยเทินเลย นี่นะ มันต้องมีอุปกรณ์อะไรไหมลูกเบ็ดอ๋องั้นงั้นเหรอ ห้าสิบเหรอลูก คนละครึ่งได้ด้วยเหรอ พี่พี่พี่ไม่รู้สึกเลยถ้าหนูไปมา โอเอวเอวโออะไรนะ โอเอวโอเอวถั่วแดงโอแสดงว่าป้าเลือกถั่วแดงถูกต้อง
โอเอ๋วโอเอ๋ว หนูหนูถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไร
คือถั่ว
ใช่ใช่
อ๋อเขาใส่ไว้ให้แล้ว
อ๋อ อ๋อ very good you you very good
โอเอ๋ว
โอเอว อร่อยมาก